รีวิวไรเดอร์ ไอ้เหี้ยกูดูหนังไปเมื่อวันที่ 13 วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 20 21 ละ กูเพิ่ง จะมีเวลามานั่งรีวิว คือมันก็เนื่องด้วยหลาย ๆ ปัจจัยนะครับผม คือผมก็อยากทำคลิปนู้นคลิปนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ นั่นแหละ ก็ รวบๆอาทิตย์ฮะ <laughs> แต่วันนี้เรามีโอกาสมาได้รีวิวแล้วฮะ ไรเดอร์ครับเป็นหนังที่ผมค่อนข้างรอแล้วก็เป็นหนังที่ ผมอะค่อนข้างจะชอบเรื่องราวของมันอธิบายก่อนว่า เดิมที เรื่องเนี้ยมันอยู่ในเทอม2สยองขวัญ แล้วผมก็ได้ดูเทอม2แล้วมันจะมีตอนหนึ่งน่าจะเป็นตอนที่3นะครับผม ตอนที่3คือเรื่องราวของไอ เด็กไรเดอร์ คือพี่สาวมันให้ไปส่งของแล้ว มันไปผิดตึกครับมันไป ที่ตึก วิทย์เก่าเป็นตึกที่มีผีอะไรแบบนี้ มันก็คิดว่าผีเป็นคนนะแล้วมันก็เกิดการสู้กับผีวิ่งหนีผีที่อะไรกันในนั้นน่ะ ฮาแล้วผมจำได้ว่า ไอ้เหี้ยแม่งท้องแข็งมัน พอมาเทอม3ก็โอเคตอนสุดท้ายก็ฮานะครับผมแต่ว่า เด็กๆครับไอ้เรื่องนั้นน่ะ มันตำนานจนมีเป็นเรื่องราวที่ต่อยอดออกมาแล้วกันแตกกิ่งออกมา เป็นเรื่องราวของไรเดอร์นะครับผมไอ้ไรเดอร์พวกนี้มีหน้าที่ที่จะไป กลางวันมันก็เป็นไรเดอร์แต่กลางคืนมันจะเป็นแอปขึ้นมาแล้วก็ให้ เหมือนไปส่งของให้ผีอะไรแบบนั้นมันก็เลยมันอะสร้างความคาดหวังให้ผมอะ เฮ้ยไปส่งของให้ผีแต่ละที่แต่ละที่ใช่ไหม ปรากฏว่าไปดูอะผมอะอยากเห็นกฤษ Three Man Down ในบทไรเดอร์ด้วยเพราะว่า จากหมวกของแก มันมีบางอย่างที่มันสามารถเป็น iconic ได้มึงนึกออกใช่ป่ะแบบภาคนี้ไปส่งของที่นี่ แบบเปิดเรื่องมาส่งของที่นี่เสร็จ แล้วภาค2ไปส่งแล้วก็มี สถานที่ใหญ่ที่ต้องไปเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะไรแบบนั้น ผมหวังไอเดียประมาณนี้ หรือมาเป็น เรื่องละ3ที่ก็ได้แบบรวมสถานที่อาถรรพ์ในประเทศไทยใช่ไหมแล้วก็เป็นผีเดินไปเดินไปหลุดจากโรงเรียนสักทีแต่หนังมันไม่ใช่แบบนั้น พอมาเปิดเรื่องมามันเป็นแบบที่เราคิดครับคือไปส่งของบ้านผีส่งของบ้านผีเสร็จเป็นหนังผีตลกโอเคผมเริ่มโอเคละเริ่มกลายเป็นหนังรักแล้วกลายเป็นหนังแอคชั่นผมงงมากแล้วก็อยู่ดีก็ดราม่ากลายเป็นหนังผีแล้วที่บูชายัญที่อะไรเต็มไปหมด ประทานโทษนะครับ เอาไม่อยู่สักอย่างเลยครับคือผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมผิดหวังแบบ มากๆนะ ถามว่าหนังมันสนุกไหมผม enjoy นะครับผม enjoy เพราะว่าอะไรเพราะว่าคู่พระนางดีและนางเอกน่ารักมากๆส่วนไอ้ประเด็นเรื่องตลกอ่ะจริงๆถ้าคำว่าไรเดอร์เราก็มันแค่เป็นไรเดอร์แล้วก็มีโลโก้นะเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยเป็นหนังตลก work หนังเรื่องนี้ต้องเป็นหนังตลกแต่มุกตลกเอาไม่อยู่ครับ ผมเห็นหลายคนอ่ะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเซียนหลัง ก็หนังก็ไม่มีอะไรเลยสำหรับผมนะไอตัวละครเซียนหลังเนี่ยยกออกไปได้เลยผมไม่ฮามันเลยครับ ผมกลับไปโดนน้ำหนักที่ไอ้น้าคนนั้นกับตัวพระเอกมากกว่าไอ้ตัวละครเซียนหลังแม่งจริงๆมันมีมิติบางอย่างอยู่นะก็คือมันเป็นตัวละครที่กูแค่สู้เพื่อเพื่อนอ่ะกูก็ไม่ได้มีอะไรแค่นั้น แต่ หนังมันเบามากๆนะแต่เคมีพระนางดีนางเอกน่ารักอันนี้น่าจะเป็นข้อดีแค่2ข้อมั้งในหนังเรื่องนี้ ที่เหลือเรื่องทุกๆอย่างมันไม่โอเคข้อดีอย่างหนึ่งคุณเชื่อไหมว่า หนังอะภาพยนตร์มันจะมีจุดที่ผมสามารถเดาเนื้อเรื่องได้มันสามารถเดาได้ครับ ในปีนี้ครับเป็นปกติเหมือนตลอดที่ผมชอบทำคือเดาเนื้อเรื่องเดานู่นเดานี่ไป แต่ ก็คือชอบมโนอ่ะ แต่คุณรู้ไหมว่า ในปีนี้เนี่ยคือหนังเรื่องแรกนะที่ผมเดาเนื้อเรื่องไม่ได้ผมไม่รู้เลยผมต้องเข้าไปเจอกับอะไรตั้งแต่สิ่งที่ผมคิดมันก็ไม่เป็นอย่างที่ผมคิดแล้ว มันทำให้เราก็สามารถสนุกได้เพราะว่าผมเดาเนื้อเรื่องไม่ได้เลย ไอ้ห่าไม่ว่าจะเป็นชอพอหรืออะไรก็ตาม เราเดาไม่แต่มันเออกระเลิกมันเลยเถิดจน คือ บอกเลยปีนี้เดาได้หมด เรื่องเนี้ย แม่งเป็นหนังส้นตีนอะโหกล้าพูดมันคือหนังส้นตีนอะ แต่เรา enjoy มากๆเพราะว่า ผู้กำกับอยากทำอะไรก็ทำเหมือนนี่ธี่หยด2ธี่หยด2คือหนังที่ผู้กำกับอยากทำอะไรก็ทำฮะแต่เราก็ยังเดาได้อยู่ว่า มันเป็นบล็อกของมันอะว่าแบบพี่ยักษ์ฟาร์มแล้วพี่ยักษ์ก็คือแกก็ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจากการผีชุดดำตอนสุดท้ายมันเดาง่ายครับแต่ว่าเรื่องเนี้ย พระเอก ฟาร์มส้นตีนอะไรก็ตามไอ้คนที่ต้องสู้อ่ะไม่ใช่พระเอกด้วยซ้ำอ่ะคือมันก็เลยเป็นเรื่องราวแค่พระเอกก็เหมือนเด็กเอาแต่ใจคนหนึ่งที่ กูต้องการจะพิสูจน์รักแท้ส้นตีนอะไรสักอย่างหนึ่ง และอย่างหนึ่งครับที่ผมสนใจที่อยากจะไปดูหนังเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งก็คือในตัวอย่างครับมันมีบอกชัดเจนว่านางเอกตาย แต่ ไอ้เหี้ยมึงก็ไป นางเอกก็ขายของอยู่ร้านโทรศัพท์แล้วมึงตายได้ยังไงมึงตายตอนไหนมันเป็นเหมือนปริศนาที่ผมต้องการเข้าไปหาคำตอบแต่พอผมได้เข้าไปดูแล้วผมก็ อ๋อมันก็ง่ายๆอย่างนี้เลยแต่เชื่อแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> หนังเรื่องนี้ครับไม่ใช่หนังที่เหี้ยครับ แต่เป็นหนังที่ มันเป็นหนังที่ผมมองว่า ผมก็ไม่ชอบแต่มันถูกโฉลกแบบครึ่งขาไปแล้วมันแบบ ไอ้ มันพูดยากฮะผมจะไม่จัดอยู่ในโหมดที่มันอยู่เป็นหนังเหี้ยแล้วกัน การให้คะแนนผมขอให้คะแนนอยู่ที่6คะแนนครับ มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบของหนังนะครับผม คือ เวลาที่มาริโอแกบอกว่า น่ารักอ่ะมันคือน่ารักที่จริงใจมากๆคือไม่มีอะไรน่ารักไปมากกว่านี้แล้วคือน้ำเสียงทุกๆอย่างมันคือรู้สึกได้เลยว่ามึงมองใครสักคนหนึ่งว่าน่ารักจริงๆมัน ครับ